เป็นโลหะทั้งตัวเลย knob ก็โลหะ เพราะการอัดปลาใหญ่ๆ ถ้าตัวขายึดรอกไม่แข็งแรงเปอร์เซ็นต์ระเบิดมี โอ้โห เปิดมาว้าวมากเลยนะครับ เฟืองใหญ่มาก ใหญ่กว่า knob อีกอะเป็นผ้าเบรกคาร์บอน HT ถึง 3 ชั้น และที่สำคัญแกน spool หนาถึง 6 มิลทำให้การอัดปลาใหญ่ แกนจะไม่คดไม่งอเลยครับ ความแข็งแกร่งผมให้เต็มร้อย FISHKING OFFSHORE ครับ สวัสดีครับ ผมเฮียคองนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้รีวิวกันไปแล้ว กับรอก FISHKING OFFSHORE แล้วก็มีน้าๆอยากให้เฮียคองผ่ารอกตัวนี้ว่าภายนอกเนี่ยสวยขนาดนี้แล้วระบบภายในมันจะแกร่งถึกทนขนาดไหน เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวไปชมคลิปผ่ารอกกันเลยครับ ซื้อกับ Youlovefishing เรารู้จริงเรื่องตกปลาพร้อมดูแลแบบมืออาชีพ ประกันค่าแรงซ่อมฟรี 1 ปีเต็ม และยังมีส่วนลดค่าอะไหล่ของแท้ตรงปกส่งจริง มั่นใจได้เลยว่าคุ้มฝึกคุ้มครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากฝาเบรกฝาเบรกใหญ่มากเลยนะครับ เกลียวลึกมากฮะ นี่ครับฝาเบรกขนาดใหญ่เลยนะฮะ เสียงดังกังวานนะฮะเนี่ย spool นะครับ สวยงามขนาดใหญ่ เปิดมาเห็นแกนเลย ความโตถึง 6 มิลเลยนะ เสียงเป็นระบบโช้คเห็นไหมฮะนี่เป็นระบบโช้คโรเตอร์นี่แข็งมากนะฮะ ดูความหนาของโรเตอร์ฉลุรูนะฮะ เพื่อลดความหนักของตัวรอกนะครับ แขนกว้างขนาดใหญ่ ระบบโช้คนะครับ ตัวนี้เปิดมาก็จะเจอนี่เลยฮะ เบ้าล็อกลูกปืนแกน spool กับลูกปืนทางเดียวนะฮะ ด้วยระบบสปริงนะฮะ ตัวกดล็อกระบบลูกปืนทางเดียว มือหมุนเป็นระบบเสียบนะฮะ ดูแกนฮะ ใหญ่มากเลยแกนเสียบ แล้วขาตัวนี้ เป็นโลหะทั้งตัวเลย knob ก็โลหะนะฮะ body โอ้โห ผมบอกเลยว่าแข็งแรงมาก เพราะการอัดปลาใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาบึกนะฮะ หรือเอาไปลงทะเล ถ้าตัวขายึดรอกไม่แข็งแรงขนาดนี้ เปอร์เซ็นต์ระเบิดมีนะฮะ แต่ตัวนี้ผมบอกได้เลย หมดปัญหานะฮะ โอ้โห เปิดมาว้าวมากเลยนะครับ เฟืองใหญ่มาก คุณดูเฟืองเนี่ยใหญ่ประมาณ 3 นิ้วได้เลยอะดู รอกตัวนี้ประกอบด้วยลูกปืน4+1 เลยนะฮะ โอ้โห ความโตความหนาขนาดนี้ ความโตของแกน 6 มิลเลยนะฮะ ผมถือว่าใหญ่มาก ทำให้การอัดปลาใหญ่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะว่าแกนจะคดจะงอ นี่คือเฟืองสไลด์ยึดด้วยน็อตเพิ่มความแข็งแรงนะฮะ แล้วมันมีความหนาดูดิ ความหนาความใหญ่ เฟืองดูดิใหญ่กว่า knob อีกอะเฟืองใหญ่กว่า knob ลองคิดดูแล้วกัน เห็นลูกปืนภายในตรงเฟืองเกียร์แล้ว ผมบอกเลยว่าใหญ่มากปึ๊บ นี่ลูกปืนขนาดใหญ่เลยนะครับโอ้โหเฟืองทองเหลืองดูขนาดใหญ่โตมากนี่ครับคือลูกปืนทางเดียวใหญ่เห็นไหมฮะปลอกยึดลูกปืนทางเดียวข้างในเนี่ยหนามากหนาอยู่ที่ประมาณ12มิลเลยนะฮะเดี๋ยวมาดู roller นะฮะอ้าวมีลูกปืนอีกหนึ่งลูกนะครับมาดูว่ามันเป็นระบบโช้คหรือเปล่าแขนฟ้านเป็นสปริงระบบโช้คจริงๆนี่ครับโอ้โหลวดใหญ่อ้าวเรามาดูกันว่ารอกตัวนี้4+1จริงไหมนะฮะลูกปืนนะครับตรงโรเตอร์ตรงที่แกน spool นะฮะมีขนาดใหญ่1ลูกนะครับซ้ายขวาของตัวเฟืองหลักซ้ายกับด้านขวานะฮะนี่คือเฟืองหลักนะฮะซ้ายกับด้านขวาอีกอย่างละลูกเป็น2ลูกและอีก1ลูกอยู่ที่ใน roller นะฮะอยู่ใน roller ก็เป็น4บวกด้วยลูกปืนทางเดียวอีก1ลูกก็เป็น4+1ครบสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ้าเบรกเป็นคาร์บอน HT จริงไหมนะฮะก็เทมาเลยครับนี่ครับผ้าเบรกเป็นคาร์บอน HT 3 ชั้นด้วยกันนี่มันจะเรียงกันแบบนี้แล้วที่สำคัญนะฮะ แผ่นกดจานเบรก